ที่เผาถ่านเอาใส่
ตอนนี้นะครับเราก็ ตัดภาพเข้ามานะครับ เป็นต้นกำเนิด ของถั่วฝักยาวที่วางขายตามท้องตลาดนะครับทั่วไปนะครับ นี่ก็คือ ลำต้นนะฮะของถั่วฝักยาวที่ พวกคุณคนทั้งหลายนะครับ ได้ กินกันนะฮะไม่ว่าจะในรูปแบบการประกอบอาหารอย่างไหน อะไรก็ช่างนะครับ คือบางท่านก็ไม่รู้เลยนะครับสำหรับเด็กๆรุ่นใหม่ ว่า เอ๊ะถั่วฝักยาวเป็นยังไงถ้าไม่เห็นถ้าไม่เห็นแค่ฝักมันนะเห็นแค่ฝักมันก็สามารถบอกได้ว่านี่คือถั่วฝักยาว แต่ถ้าสมมุติว่า มันยังไม่ออกฝักแล้วครับ นี่ นะครับเด็ก ในเมืองหลายๆคนนี่อาจจะ มืดตึ๊บ นะครับแปดด้านอะไรก็ว่าได้นะครับ แต่สำหรับ เด็กต่างจังหวัดนะครับอย่างผมหรือว่าอย่าง หลายๆคนนะฮะ ภาคอีสานหรือ ภาคกลางที่ทำเกษตรกรรม นะครับทำสวนทำไร่นะก็น่าจะดูออก แต่เด็กในกรุงเทพนี่ผมฟันธงได้เลยนะครับ รู้จักแต่แต่น้อยนะน้อยมาก